มาสามเดือนแล้ว
ถ้าถ้ามันทิ้งจริงยังอยู่
กี่ปีก็เจอ
ถ้ามันทิ้งจริงยังอยู่ไม่ว่าจะกี่ปีก็เจอ
อ่า
ถ้ามันทิ้งจริงนะ
วัตถุที่หานี่คืออะไรคะพี่
ก็คือที่เปิดขวดไวน์หรือมีด
อ๋อ
นะที่เปิดขวดไวน์หรือมีดหรือแก้วแก้วไวน์แก้วอะไรนะแล้วก็พวกขวดแชมเปญอะไรต่างๆขวดไวน์
ค่ะ
ที่เราจะหาที่เป็นวัตถุพยาน
ค่ะแต่ทีนี้ด้วยด้วยลักษณะกายภาพของแม่น้ำเจ้าพระยามันจะเป็นน้ำไหลตลอดเวลาแล้วมีตะกอนพวกเหล่านี้คือจะเป็นผลทำให้
อ่า
วัตถุนี้ยังอยู่ไหมคะ
พี่ใหญ่อธิบายอันนี้ให้อาจารย์ใหญ่อธิบาย
ค่ะ
ครับก็ ครับก็ของพวกนี้นะครับถ้าอยู่ใต้น้ำกี่ปีก็เจอครับถ้าอยู่มันจะอยู่ที่เดิมเพราะเป็นโลหะนะครับ นะ
อ๋อ
เพราะว่าเรา แม่น้ำเจ้าพระยาเรามาหาของพวกเหรียญเก่าๆฮะสี่ห้าร้อยปีพันปีก็ยังอยู่ที่เดิมฮะเพราะงั้นเราใช้เครื่องสแกนตัวนี้มันสแกนได้ลึกฮะทะลุดินลงไปได้ประมาณฟุตนะ
อืม แสดงว่าวัตถุที่เราจะหาเนี่ยมันเป็นโลหะมันตกอยู่จุดไหนมันก็จะอยู่จุดนั้นแม้น้ำจะแรงก็ก็ไม่สามารถพัดไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเป็นโลหะก็จะอยู่แอเรียประมาณสามเมตรห้าเมตรตารางเมตรนะครับไม่ไปไหนครับ
ค่ะ อะไรอะไรทำให้พี่อาจเชื่อว่าหลักฐานตัวนี้มันยังอยู่
ก็เราเชื่อว่าบาดแผลขาข้างขวา มันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ มันน่าจะถูกของมีคมแล้วคนที่ทำเนี่ยคงไม่เอามีดกลับบ้านเพราะมีคราบเลือดถูกไหมวิธีการง่ายสุดคือทิ้งน้ำ เพราะเขาคิดว่ายังไงก็
อืม
มันหาไม่เจอไง
ค่ะ
อ่านั่นแหละ
พิกัดทั้งสามจุดนี้เราเอามาจากไหนคะ
มาจากอ่ามาจากข้อมูลที่เราได้มาจาก ข้อมูลดาวเทียมนะ ที่เราบอก
แสดงว่าข้อมูลดาวเทียมเห็นภาพเลยแหละคะว่าเขาเอาทิ้ง
มัน คือพิกัดเนี่ยมันมันบ่งบอกว่าน่าจะอยู่จุดนี้ นะ
ทีนี้ที่ผ่านมาเขาก็ใช้เครื่องโซน่าอะไรหากันใต้น้ำกันเยอะแยะแล้วทำไม
เขาเขาไม่ได้หาจริงครับเท่าที่ผมคุยกับคนที่หามา เขาไม่ได้หา นะครับเขาไม่ได้หาเขาเพียงแต่ว่า ไอ้ที่นั่นนะคือเขาจะหาไอ้ตัวใบพัดเรืออย่างเดียว ไม่ใช่หาไม่ใช่หาตัวนี้ นะครับ
มีดมีดที่ว่าจะหาเนี่ยมันน่าจะเป็นความยาวประมาณเท่าไหร่หรือว่า
ก็มันไม่ยาวมากครับไอ้ตัว เค ทู อ่ะ
เป็นมีดไว้ทำอะไร
ไว้ไอ้เนี่ยเปิดเปิดขวดไวน์หรือหรือตัดเชือกอ่ะซึ่งอยู่บนเรืออยู่แล้วมีดเนี้ย
ที่จะเป็นเกลียวเกลียว
แล้วเราเห็นเห็นปอเขาถืออยู่ในเรืออยู่แล้ว